ทุกคนนี่ดูสิ
ตัดออก เหมือนวันนี้มาออกเดทเลยครับ เส้นทางของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเบล เป็นดาว TikTok
ใช่ใช่
เอ้ยอยู่ดีๆมันมาได้ยังไง
ใช่
และคลิปแรกที่ทำให้ปังคืออะไรจำได้ไหม
จำได้คลิปที่เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แบบไปพากย์สดๆในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ พี่เจพามาขึ้นสวรรค์เหรอ นี่นัดมาขึ้นสวรรค์เหรอ
เราจะไปถึงสวรรค์กันเบล
สวรรค์ชั้น 7หรือเปล่า
นี่ชั้น 25 เลย ตอนนี้วันนี้คืนวันศุกร์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมา hang out กัน
ใช่
แล้ววันนี้ก็เลยแบบว่าเชิญเบลมาเพราะเบลเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง
ในการพากย์โฆษณาเรามักจะเจอคำว่าใหม่ ใหม่ ใหม่ ใหม่คำว่าใหม่จะใช้บ่อยมากนะครับในข้อความโฆษณา
เรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลได้นะเพราะว่า follow นี่คือ 900,000 กว่าถึงล้านยังตอนนี้
เกือบแล้วอีกนิดเดียวฝากไปกด follow ด้วยนะครับ
ไปดูใน TikTok
ในต่อไป follow ได้เนี่ยถ้าไม่ได้เป็นแบบมี follower เยอะพี่เจก็ไม่ชวนมานะ
คือเรารู้จักกันมานานแล้ววันนี้เราก็เลยจะพามา
10 กว่าปีเนาะ
รู้จักกันตั้งแต่ Green Wave อ่ะ
นานมาก
ตั้งแต่สมัยครีเอทีฟอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะพามาแบบใจกลาง
ทุกคนได้รับเลือกให้ขึ้นสวรรค์กับพี่เจหูยดูสิทุกคนนี่ดูสิ ครับเราอยู่ที่โรงแรมสยามแอทสยามนะครับก็ถือได้ว่าเป็น rooftop แบบ 360 องศา ถ้าคุณแบบอยากจะนั่งจิบนั่งชิลดูวิวหลังเลิกงานพี่เจ หรือว่าวันทำงานเซ็งๆที่ทำงานก็ขึ้นมานั่งได้
เซ็งๆที่ทำงานด่าเจ้านายเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
มาด่าข้างบนมาด่าข้างบนก็จริงๆ ถ้ามาช่วงก่อนพระอาทิตย์ตกก็จะสวยนะพี่เจดูพระอาทิตย์ตกเสร็จปุ๊บพออากาศเย็นๆแล้วก็สั่งค็อกเทลจิบๆอะไรอย่างงี้
แล้ววันนี้เราจิบแรงเดียจ๊ะ
จิบแล้วค่ะฉันสั่งแล้วค่ะเธอไม่ยอมสั่ง
เดี๋ยวขึ้นไปจัดแน่นอน Paradise Lost ครับวันนี้
พี่เจดู production ของเธอมีฟงมีไฟด้วย
มีลูกแล้วด้วยนะ
เธอไปชวนเขามา
เนี่ยพากลูกพากเมียเขามาเลยนะ
พากลูกพากพ่อเขามา พี่เจนี่อะไรพาเดินมากินน้ำแตงโมเหรอ
signature ของที่ Paradise Lost นะครับในช่วงสงกรานต์นี้เขาจะเป็นแตงโมชื่อว่าอะไรนะชื่อโคตรยากเลย
ไกอาเบลส
แปลว่า
เธอไม่ต้อง
แปลว่าอะไร
พยายามโยนให้ฉันไกอาเบลสครับคำว่าไกอาน่าจะเป็นภาษาแบบโบราณนะเบลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแปลว่าอะไรแต่ก็ bless ก็ blessing นะครับ
ก็คือเป็นน้ำแตงโมน้ำลิ้นจี่แล้วก็เลมอนนะครับแล้วก็ส่วนเหล้าจะเป็น dark rum gold rum แล้วก็มีเป็น Apollo เป็น bitter เป็น bitter ยาหน่อยทานแล้วก็คือตามชื่อเลยครับก็คือเหมือนจะอวยพรให้ อวยพรให้ร่างกายดีขึ้นในช่วงเทศกาลนะครับ
อ๋อ
สดชื่นดื่มแล้วสดชื่น
ผมเมื่อคิดว่ากินแล้วคึกได้อย่างเดียวครับ
เออ
อันนี้ไม่ได้คึกนะ
อ่ะลองชิมดูลองชิมดู
อันนี้ได้นะ
ข้างในแก้วนะครับก็จะมีดอกมะลิแล้วก็ดอกกุหลาบแล้วก็เป็น feel แบบสงกรานต์นะพี่เจ
งานละเอียดนะถ้าให้พี่มองว่าอะไรรู้ป่ะพวงมาลัย เอาจริงๆเวลาสงกรานต์ใช่ป่ะ
เธอทำพิธีกรได้ยังไงมาตั้งนานเนี่ยค่ะ
เอาเนี่ยคนก็ชอบไปตรงนี้แหละ <laughs> ตรงอะไรที่แบบว่าอะไรที่มันไม่เข้ากันอะไรที่มันหามๆเนี่ยคนจะชอบกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เนอะ
อะไรที่มัน contrast กันเนี่ยกำลังมาครับ
กินเบียร์ออกรายการอะไรเงี้ยคนชอบ
เออลูกค้าชอบไหม
ยังไม่ได้ถาม <laughs> ขอบคุณครับ
เชียร์เย้
ครับผม เฮ้ยมันเบาๆสบายๆนะ
อุ้ย สบายมาก
สดชื่นนะ เหมาะมากเลยกับอากาศร้อนๆของประเทศไทยตอนนี้ นั่งตรงนู้นดีกว่านี่ผมมีอันนี้แล้วนี่ผมมีอันนี้ด้วยนะ
เชียร์อีกทีหนึ่ง
อันนี้จะเป็นแบบสมุนไพรกินแล้วสดชื่น
คร
โชัว์ซอสครับ
บ ไม่ใช่
เหมือนวันนี้มาออกเดทเลยครับ เราจะมาเฉลยกันตั้งแต่ตอนต้นข้างล่างนะครับที่ถามว่ารู้จักกันได้ยังไงจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าเราเคยสัมภาษณ์กันไปรอบนึงแล้วแต่ว่าโดนขโมยฟุตไป <laughs> หายไปเรียบร้อยแล้ว คือจริงๆอ่ะผมเป็นครีเอทีฟอยู่กินเวฟ ตอนนั้นเสร็จแล้วพอเป็นย้ายมาเป็นดีเจฮอตเวฟ
อืม
เบลก็เข้ามาเป็นครีเอทีฟกินเวฟ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นพี่เจทำอีเวนต์แต่เบลเข้ามาทำเป็นแบบเหมือนในรายการอะไรแบบเนี้ย
นะ แล้ว ใช่เป็นครีเอทีฟอีเวนต์เป็น creative activity
อ่า
ที่กินเวฟเขาจะเรียกอันนี้แต่ว่าเบลจะเป็นครีเอทีฟรายการครีเอทีฟโปรแกรม นะแล้วก็ สักพักหนึ่งอ่ะ
อร่อยมาก
จับพลัดจับผลูเบลก็เป็นคนพูดเก่งใช่ไหมแล้วเขาก็เลยให้มาทำรายการสมาคมชมชายเป็นรายการในตำนานตอนนั้นมีใครมั่งพี่เอกกี้ พี่เดี่ยวตอนนี้ตอบไม่ได้ไงเต็มปาก มีบุ๊กโกะ
พี่นุ้ย
นุ้ย อ๋อง
ประมาณนี้ประมาณนี้
แล้วก็มีพี่แล้วก็มีเบล ประมาณ6คนปะ 6-7คนประมาณนี้เนาะ
เยอะมาก
แล้วก็เป็นพิธีกรด้วยกันแล้วก็เลยรู้จักกันสนิทกันมากขึ้นแต่อยู่ดีวันหนึ่งเบลผันตัว ลาออก
พี่เจต้องเล่าแบบนี้คือประเด็นอะ เหมือนตอนที่ไปอยู่ที่ Green Wave อะก็เริ่มลงเสียงในคลื่นนึกออกปะก็คือเหมือนเราอะเขียนเองเขียนสคริปต์เอง
อืม อ่า ใช่ เป็น announcer
ใช่แล้วเราก็เลยอ่านเองนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบเข้าวงการนักพากย์โฆษณาหรือว่า announcer ที่เขาเรียกกัน
อืม ครับเพราะว่าที่เวลาทำวิทยุอ่ะ บางทีสคริปต์หรือว่าไออันที่ต้อง on air เนี่ย มันต้องลงภายในคืนนั้นเดี๋ยวนั้นอะไรอ่ย่างเงี้ย่
ใช่ใช่ใช ใช
มันก็จะหาคนอ่านเป็น announcer ลงเสียงยาก่คราวนี้เบลก็เลยอาสาลงเสียงเอง
ใช ไม่ได้อาสาเสนอตัว
มันจะ <laughs> เขียนสคริปต์เองลงเอง
ใช่ลงเองคือมันก็เป็นเหมือนแบบพอเราได้อยู่ใกล้ๆแล้วเราพอเราได้ทำหลายๆคนอ่ะโอเคเบลเป็น
อืม
guest ของเทปนี้ใช่ไหมคือเขาอาจจะรอว่าเฮ้ยเส้นทางการเป็นนักพากย์โฆษณาเป็นยังไงเบลต้องบอกก่อนว่าของเบลอ่ะมันเกิดจากการเข้าไปทำงานในแกรมมี่ใน
อ่า
Green Wave
อืม
แล้วมันอยู่ในอุตสาหกรรมที่มันแบบเป็นเรื่องนี้อยู่แล้วพี่เจใช่แล้วมันก็เลยมีโอกาสมาถึงเรา
ต้องใช้เสียง ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาที่คนมาถามเบลอะว่าเข้าวงการยังไงเบลก็จะบอกว่าอันนี้มันเป็นโอกาสที่ เหมือนเราเข้าไปทำงานอยู่ในวงการแล้วเราก็เลย
อืม
ได้ลองทำได้มีพี่ๆแบบสอนเราอะไรแบบเนี้ยแต่ปัจจุบันถ้าคนที่อยากจะเป็นนักพากย์โฆษณาคือก็จะต้องทำคอนเทนต์จะต้องแบบใช้เสียงเยอะๆเดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดีย
อืม
TikTok YouTube Facebook อะไรเงี้ยมันสามารถที่จะแบบ
อืม
present เสียงของตัวเองได้
ใช่
มันจะไม่เหมือนยุคเบลอะพี่เจี
เด๋ยวนี้มันเหมือนเปิดกว้างมากกว่ามั้ย
อืมอืม
เนาะแต่ตอนเรานี่ก็คือต้องอยู่ในจุดนั้นน่ะเราถึงจะมีโอกาสเข้าไปทำ
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็เลยนั่นแหละก็เลยรู้จักกันแล้วก็
อืม
เหมือนพี่เจก็เป็นพี่ชายที่น่ารักครับทุกคนก็แบบ
อุ๋งหน่อยอุ๋งหน่อย
น่ารัก
อุ๋งหน่อยอุ๋งต่ำอ๋อโทษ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 
เป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็เหมือนแบบ ก็รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ
เป็น 10 ปีแล้วอะ
ใช่เป็น10 ปีแล้วแต่ก็คือต้องบอกก่อนว่าเหมือนพอเรารู้จักกันในวงการบันเทิงอ่ะมันเหมือนพี่เหมือนน้องเนาะด้วยความที่อยู่
เออ ใช่
A-Time ด้วย
เออมันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะตอนนั้นที่อยู่ในบริษัทน่ะทุกคนมันรู้จักกันหมดด้วย
ใช่ใช่ปัจจุบันพอปัจจุบันเนี้ยทุกคนก็แยกย้ายไปทำของตัวเองเบลก็ไม่ได้อยู่ที่
อืม
Green Wave ที่แกรมมี่แล้วอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังรู้จักกันอยู่เพิ่งเจอพี่เป๊กอะเป๊กเปรมอะไรเงี้ยก็ยังคุยกันอะไรแบบเนี้ยเจอแบบ
อืม เป๊กเปรม เฮฮาแก๊งแก๊งเดียวกันหมดเลย
ใช่ใช่หรือว่าเราเจอแบบพี่ศิลปินในตึกอะไรเงี้ยเราก็ยัง
เออใช่
ทักทายเป็นพี่เป็นน้องกันปกติครับอันนี้ก็คือแบบเส้นทางที่ทำให้เรารู้จักกัน
ใช่แต่ว่าเส้นทางของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเบล
เออเออใช่ใช่
เป็นดาว TikTok เอ้ยอยู่ดีๆมันมาได้ยังไงเพราะตอนแรกเป็นครีเอทีฟใช่ไหมครีเอทีฟ
ครับ
Green Wave แล้วทำไมอยู่ดีไปผันตัวไปทางนั้น
ใช่ใช่ พี่เจแบบว่ามันเริ่มจากตอนที่เบลลาออกจากแกรมมี่แล้วก่อนที่เบลจะลาออกจากแกรมมี่อ่ะคือเบลอ่ะได้ไป
อ่า
seminar ที่ประเทศจีนเหมือนแบบรัฐบาลไทยเขามาเลือกสื่อเพื่อไปร่วมสัมมนาภาษาไทย
อ่าฮะ อ่า อ่า
ก็ไปร่วมสัมมนากับเขาประมาณ 10 กว่าวัน ซึ่งในนั้นน่ะเขาก็จะพูดเรื่อง
อืม
short video ว่ามันจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นแล้วเบลก็เหมือนได้ข้อมูลเขาก็สอนทุกอย่างการทำคอนเทนต์
อ่า
เบลก็เลยกลับมาที่ไทย แล้วก็เริ่มทำเป็นของตัวเอง แล้วก็เริ่มศึกษาด้วยการเล่น TikTok ใช่
ตอนนั้นปีอะไร
ตอนไปประมาณปลายปี 2018 พี่เจ แล้ว TikTok อ่ะมันดังตอนปี
2018
2020 คิดดูดิประมาณ 2 ปีนั้น คือเบลก็แบบเหมือนก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
เออ
แล้วมาเล่นจริงจังตอนช่วง
แสดงว่าจริงๆตั้งแต่ปี 2018 TikTok มีแล้ว
มีตั้งแต่ 2016 แล้วจริงๆอ่ะใช่ใช่
อ๋อเหรอ
แต่เพียงแต่ว่าเออเบลค่อยกลับมาจริงจัง
เออ
แล้วก็มาเล่นแบบ strategy อ่ะเล่นแบบใช้กลยุทธ์ก็คือเหมือนแบบ
อืมอืมอืม
พอเราไม่ได้ทำงานที่ Green Wave ปุ๊บอะเราก็เอาครีเอทีฟมาลงช่องของเราเอง
ความเป็นครีเอทีฟของเรา
ใช่ใช
มันยังอยู่ รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำงานได้เราเขียนสคริปต์ได้เราคิดคอนเทนต์ได้
่ เราก็ทำใช่จากเมื่อก่อนเราทำให้ขึ้น
อืม
คราวนี้เราก็ทำให้ตัวเองของตัวเอง
ให้ตัวเอง
แล้วก็โชคดีที่เหมือนแบบเบลพากย์โฆษณามานานอ่ะพี่เจ
อืมอืม
คนเขาจะคุ้นเสียงมาแบบ7-8 ปีอ่ะแล้วพอเหมือนเรามาแบบเฉลยใน TikTok อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยเหมือนเป็นจุด
อ๋อเสียงคนนี้เองเหรอ
มันก็เลยเป็นแบบจุดสตาร์ทที่ทำให้คนแบบ
อย่างงี้ เออ
รู้จักเรามากดติดตามเรา ซึ่งเบลเป็นคนแรก ๆ เลยที่เล่น TikTok ในฐานะนักพากย์โฆษณา
เออ เออจริง
ก่อนที่จะมีคนนั้นคนนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นปีอะไรที่เล่นจริงจัง
ปี 2020 ไป 2020 เจนนุ่นโบ
2020
เจนค่ะ เจนนุ่นโบที่เขาเต้นกันอะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ช่วงเวลานั้น ช่วงเวลานั้นใช่
แล้วและคลิปแรกที่ทำให้ปังคืออะไรจำได้ไหม
จำได้คลิปที่เข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็แบบไปพากย์สดๆในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
อ่า อืม
ตามผลิตภัณฑ์ที่เราเคยพากย์อะพี่เจ
อืม
เมื่อนักพากย์โฆษณามาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ
บริส Excel Cat กานิเย่บอดี้ซากุระไวโชกุบุสึโมโนกาตาริเบบี้เลิฟเพลย์พลันครีมนวดอัญชัน ครีมนวดว่านหางจระเข้ข้าวเหนียวดำตาไร่ทิพย์
จำได้เลยมันเป็นวันก่อนที่เราจะล็อกดาวน์แล้วปิดซูเปอร์มาร์เก็ตเบลยังถอดแมสพากย์ได้อยู่เลยตอนนั้นนะ
เออ เออตอนนั้นยังไม่บังคับให้ใส่แมสทุกคนใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือคลิปนั้นคือเปลี่ยนชีวิตไปเลย
คือพอตื่นเช้ามาหลังจากลงคลิปนั้นพอตื่นเช้ามาปั๊บ
คน follow แบบเกือบแสนอะ
เกือบแสนภายในคืนเดียว
ในคืนเดียวจากคลิปเดียว
และคลิปนั้นนี่ยอดวิวเท่าไหร่
ยอดวิวตอนนั้นประมาณ2.3 ล้าน
2 ล้าน 3
ประมาณนั้นนะ ใช่ใช่ค่อนข้างเยอะ
โหโคตรโหดเลยอะเอางี้ดีกว่าเบลพากย์เก่งขนาดนี้ลองพากย์พี่หน่อยสิสมมุติว่าพี่เป็นสินค้า ที่แบบยังโสดอยู่และคืนนี้ต้องเสียตัวให้ได้
นี่ ใหม่เจไดอายุ 41 ปี โสด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน on air ได้ไหมคำนี้มัน on air ได้ไหมเดี๋ยวก่อน
ไปตืดออกประมาณนี้พี่เจก็ทำให้เรารู้จักกันเพราะว่า
เออเออเออ
ก็ดีใจที่พี่เจพามา วันนี้พี่เจชวนมาที่ Paradise Lost สยาม
ใช่
at สยามนะครับ ก็มานั่งกินข้าว มีเมนูอร่อยอร่อยมีเมนู
อืม
signature เนาะสงกรานต์
ใช่อันนี้ชอบมากเลยอันนี้อร่อยมากอันนี้เป็น signature สงกรานต์
ใช่ใช่
เนาะ
สำหรับใครที่อยากจะหาที่นั่งคุย
ครับ
ชิลๆกับเรารีบตัดบทเดี๋ยวถามเรื่องส่วนตัว นี่แหละครับสำหรับใครที่
เออ
จะชวนเพื่อนมานั่งกิน hang out ก็ให้ที่นี่เป็นที่หนึ่งเนาะ
ครับ ใช่เพราะผมชอบวิวนี้มากเลยนะ
Rooftop แบบ 360 องศา
หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอากาศมันร้อนหรือเปล่านะแต่จริงๆตรงนี้ลมดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรบังเลยไม่มีตึกสูงอะไรบังเลยเพราะฉะนั้นลมมันจะพัดมาเรื่อยๆ
พี่เจก่อนที่เบลอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดรายการแล้วเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกันเบลมีคำถามถาม
เบลจะรีบไปดูหนัง
ไม่ใช่จะถามพี่เจ
ว่า
ทำไมไม่รับซีรีส์วายแบบเล่นแบบ
เอาจริงๆป่ะพี่เล่นซีรีส์วายเว้ยแต่ว่ายังไม่มีบทที่แบบว่ามีคู่เว้ย
เราไปเล่นเป็นลุงไปเล่นเป็นอะไรแบบนี้
ไม่มีลุงไม่มีลุงโอ้คู่ดารา
สนใจไหมบอกกับเขาไปเลยว่าเราสนใจอยากจะเล่น
เอาแบบไหน
วายไง
อยากดูแบบไหนกัน
เอางี้พี่เจจูบผู้ชายได้ไหมถ้าในละคร
วิญญาณนักแสดงมาได้หมด
อาจูบเบลได้ไหมตอนนี้
ไม่เอาเบลมีแฟนแล้ว
สำหรับใครที่ติดตามอยากจะดูผลงานพี่เจติดตามไปที่ไหน
ก็
บอกหน่อยเร็ว
ดูทางตอนนี้เป็นวิทยุตอนนี้เป็นดีเจอยู่ที่ Good Time Radio ครับ 88.5 นะก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับหรือว่าจะไปดูใน YouTube ก็ได้ตอนนี้ผมว่าพยายามสร้างขึ้นมาใหม่หลังจากที่
JDiary Story
JDiary
JDiary กด Subscribe ได้เลยนะครับ
ใช่นะครับก็มี TikTok ก็พยายามเล่นแล้วก็อยากให้เบลเป็นอาจารย์เพราะตอนนี้เปิดคอร์สสอนเยอะแยะมากมายเลย
มาเรียนได้นะครับแต่ก็ต้องรอนิดนึงเพราะมันแบบจะเปิดเป็นรอบๆอะไรเงี้ยสอนคนเดียวไม่ไหวพี่เจมัน
ไปช่วยไหม
สอนเยอะไม่ไหวมันค่อยๆสอนดีกว่า
นะแล้วฝากช่องเบลหน่อยที่คนตอนนี้กดไลค์ประมาณ
ฝากกดTikTok นะครับ Something Jingle Bell นะครับแล้วก็อีกนิดนึงจะล้านและฝากช่วยทำให้มันถึงล้านหน่อยใช่แล้วก็ IG Bel นะครับ BEL_L_ ครับติดต่องานอะไรก็ทางนั้นได้หมดเลย
ครับเจไดปีนี้41โสด
แต่พี่เจหน้าเด็กมากไม่เหมือน40
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของผมแล้วก็เบลนะฮะ
ครับ
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเขาแล้วก็แฟนไม่เราคัดกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วเว้ยเราคัดกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วโอเคมากินข้าวกันดีกว่ากินข้าวกันดีกว่าทุกคนมา bye bye